วันนี้เราจะมาทำ ตัวอักษรพิสดาร ขอเสียงแป๊บนึง โอเคไม่เน้นเสียงเท่าไหร่เน้นดนตรี เอาฟอนต์ที่อยากได้ ฟอนต์แบบนี้แล้วกัน ตลาดเกษตร โอเค ทำฟอนต์ขึ้นมาหนึ่งตัว ขนาดใหญ่ๆหน่อย มันออกโทนเขียวๆ ขั้นแรก ใส่เขียวก่อนเลย โทนเขียวเสร็จแล้วปุ๊บ มันจะมีอยู่สองอย่างสอง layer ขั้นแรกใส่ stroke ก่อน stroke เอาสีดำ จะได้รู้ว่าขอบเขตเท่าไหร่ ตั้งไว้ประมาณ30 โอเคไป เสร็จแล้วเปลี่ยนจาก stroke ตัวนี้เป็นสีขาว แล้วก็มาที่ Drop Shadow ตั้งไว้ที่90องศา พอ90องศา เดี๋ยวนะ90องศาแล้วก็ปรับค่าดู เขาใช้สีเขียวเข้มๆแล้วก็ดูตัวนี้ แล้วก็ตั้งเป็น50 Enter ไป ปรับไปที่100โอเคไป คราวนี้ <coughs> สร้าง layer ใหม่ขึ้นมาหนึ่ง layer ใหม่ New Layer แล้วมาที่คำว่าตลาดการเกษตร เล็งที่ตัว T อันนี้มาดู ที่ตัว T ตรงนี้กด Ctrl ค้างไว้เสร็จแล้วคลิกลงไป มันจะเป็นเส้นประรอบตัวอักษร มาที่ layer ใหม่ สังเกตว่ามันจะมี อันตัวอย่างมันจะมีเป็นฟุ้งๆสีเขียวอ่อนเรามาเลือกสีเขียวอ่อน แล้วมาเลือกตัว G กด G ตอนนี้ กดตัว G นะครับเลือก Gradient Tool แล้วลากจาก บนลงล่าง ประมาณขอบนี้ลงล่าง หรือปรับ ตามที่ต้องการลากใหม่ก็ได้ ตอนนี้พอได้แบบนี้เสร็จแล้วถ้าพอใจแล้วกด Ctrl D แล้วมาเลือก ที่ Pen Tool เลือกเป็น Path ว่า จะเอาโค้งมากโค้งน้อยแค่ไหน ว่า เสร็จแล้วคลิกขวาเลือก Make Selection เลือกเป็น0พิกเซล พอได้เส้นประตรงนี้เสร็จแล้วกด Backspace หรือกด Delete ก็ได้ นะครับ เราจะเป็นประมาณนี้ แต่ว่า สังเกตดูว่าตัว ต้นแบบที่ให้มามันจะมีเงาเงาสีดำข้างล่างด้วย ก็ทำอีกเหมือนกัน สร้าง layer ใหม่ขึ้นมากด Ctrl คลิกลงไปที่ตัว T คำว่าตลาด เกษตร เสร็จแล้วกด G หนึ่งรอบ มาเลือกสีเขียวที่เข้มกว่า แต่ผมจะปัดให้น้อยขึ้น นิดเดียว ถ้ามันเข้มไปกด Ctrl D ถ้ามันเข้มไปกด เลือกค่า opacity ที่ 50 ดู โอเค เสร็จแล้วพอจะไปใช้งานก็ตามสะดวก ไอตัวนี้ถ้ามันเข้มไปแล้วก็ปรับลงมาสัก 50 ก็ได้ หรือ 70 ก็ได้ โอเคนะครับผมแค่นี้ก่อน